สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Vlog เว้ยเฮ้ยวันนี้มากับลูกชายนะฮะเอ้ยเป็นไง วันนี้เราไปไหนกัน
ไประยอง ไป โรงงานไปทำอะไรก็ไม่รู้
เออวันนี้เราจะไประยองกันนะครับวันนี้เรามีงานถ่ายนะฮะเป็น production ใหญ่หน่อยกองใหญ่หน่อยนะครับถ่ายโรงงานนะฮะโรงงานที่เขา เอ่อบอกว่าเป็นเป็นโรงงานที่รับล้างเครื่อง ให้กับพวกบริษัทน้ำมันเออ เดี๋ยวต้องดูบรรยากาศวันนี้ครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามกันไปดูครับ ถึงที่หมายนะครับนี่โฉมหน้าทีมงานของเรานะครับวันนี้
นี่ซื้อซื้อซื้อของใหม่มาเล่นเพิ่มวันนี้เลย
นี่
วิ skin ดีจัดเลยนะ
ใช่
skin ดีมาก
นี่โฉมหน้าทีมงาน
แล้วมัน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 ได้หลอกปะวะ
ตอนนี้พักกองช่วงบ่ายครับอ่าลูกค้าพามาเลี้ยงข้าวนะครับ อยู่ที่ร้านป้าบุญคาเฟ่ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เป็นไง บรรยากาศโคตรสวยเลยครับ ร้านป้าบุญคาเฟ่อยู่ระยองร้านนี้ อ่านี่ เดี๋ยวกลับไปลุยกันต่อช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่ายเราก็จะมีถ่ายอินเสิร์ตนะ เรื่องคิวสัมภาษณ์คิวอะไรเราจัดการเรียบร้อยแล้ว จบตรงไหนไม่รู้นะคลิปนี้ครับ ตามกันไปเรื่อยๆครับ อิ่มเรียบร้อยครับอ่าลูกค้าเลี้ยงอาหารนะครับ เลี้ยงทีมงานอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ท้องตึงเลย กับข้าวอร่อยมากที่นี่ แต่ผมจะบอกว่าถ้าไม่ได้จองมาก่อนไม่ได้กินนะ เพราะว่า เต็ม ทานไม่ได้ โทษนะครับห้องน้ำอยู่ไหนนะครับ ห้องน้ำด้านนู้น อ่า เดี๋ยวเสร็จแล้วนะฮะ เราจะกลับไปตามถ่ายเก็บอินเสิร์ตตอนบ่ายกันต่อนะ ให้ดูบรรยากาศอีกที ไปดู ห้องนี้คือห้องคาราโอเกะนะครับ ใครจะแอบพาเด็กมาอะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะว่าเขาปิดมิดชิดนะครับ โอเค เดี๋ยวตามไปถ่ายงานกันต่อครับ จบครบถ้วนเรียบร้อยครับวันนี้ฮะ กับการมาถ่ายทำนะครับ Company Profile ของลูกค้านะ อยู่ระยอง ผมมาทำงานเนี้ยผมข้าม ห้า จังหวัดเลยนะ บ้านอยู่สมุทรสาครนะครับ ต้องเข้ากรุงเทพก่อนนะฮะ ผ่านสมุทรปราการนะ เข้าระยองอ้อเข้าชลก่อนแล้วเข้าระยอง อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานกำลังเก็บของเตรียมตัวกลับกันนะฮะ แล้วก็คนนี้ครับนี่อ่าโปรดิวเซอร์เรา นะครับ สุดยอด นี่ทีมงานนี่เบื้องหลังเบื้องหลังนี่น้องฟิลน้องฟิล น้องฟิลนี่เขาจะเส้นตื้นหน่อยนะครับ ฟิลเส้นตื้นหน่อย เป็นผู้ช่วยตากล้องนะครับ แล้วก็ตาตากล้องหลักสองคนอ่านะพี่โตพี่โจนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ subscribe เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะฮะ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายเองตัดเองเป็นคลิปแรก เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นไง อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เอ็ม ซี เจี๊ยบสามช่าลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขับรถกลับกรุงเทพแล้ว บ๊ายบาย